ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีครับร่วมกับนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เตรียมจัดงานแถลงข่าวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นางสวามินีอิสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด นำนักแสดงและเจ้าหน้าที่ครับร่วมกันลงพื้นที่และเตรียมความพร้อม การจัดงานแถลงข่าว งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณ สิบสอง ท้องพระคลัง พระนารายณ์ราชนิเวศน์ โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมการแถลง ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และสืบสานวัฒนธรรมไทย ซึ่งในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานในการเปิดงาน ก่อนการเปิดงานจะมีขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ซึ่งแสดงถึงขนบธรรมเนียมในราชสำนัก สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้ร่วมขบวนมากกว่า หนึ่งพัน คน และตลอดช่วงการจัดงานนั้น ก็จะมีการประดับไฟและตกแต่งสวนดอกไม้ตามโบราณสถานต่างๆ อย่างสวยสดงดงาม สำหรับการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการจะมีความสวยงามที่แปลกตาแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ โดยการถ่ายทอดการแสดงพิเศษที่ใช้เทคนิคนวัตกรรม แสงสีเสียง และสื่อผสมสมัยใหม่ ทรี ดี Projection Mapping and Writing ให้ได้สัมผัสถึงความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา ในชุดการแสดงคิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดินครับ